ประกาศประกาศตอนนี้ Nutto มี Discord แล้วนะอย่าลืมเข้ามาคุยกันล่ะมีห้องหลายห้องให้คุยเลยล่ะถ้าใครสนใจอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ เพราะพ่อกับแม่ของเราแต่งงานใหม่เลยทำให้ผมได้มีน้องชายขึ้นมา นี่เอาอีกคุงนะ ฝากตัวด้วยนะไม่ต้องเกรงใจและเรียกฉันว่าพี่ชายได้เลยนะ เพราะเกิดเป็นลูกคนเดียวพอมีน้องขึ้นมาก็เลยดีใจมากๆแต่ทว่า
เฮ้ ไม่เอาหรอกครับ
น้องชายผมน่ะ จะว่าเกรงใจก็คงไม่ใช่เขาดูเกลียดผมซะมากกว่าอรุณสวัสดิ์ เหมือนเฉย
ไอ้นั่นมันหนวกหูมาก นอนไม่หลับเลย ไม่อยากอยู่ห้องข้างๆกันเลย
เรียกผมว่าไอ้นั่นด้วยละ ระยะห่างของเราพี่น้องนั้นไม่ได้คืบหน้าเข้าใกล้กันเลยสักนิดก็ได้ยินมาว่าเขาเป็นคนมืดมนอยู่หรอก ผ่านไปหนึ่งเดือนมันทำให้ผมเริ่มมีความคิดว่าน้องชายของผม
เอาล่ะ
มันไม่น่ารักเลยสักนิด
วันนี้ถ่ายจากมุมนี้ก็แล้วกัน
เอ๊ะเอ๊ะอาโออีชุดนั่นมันอะไรนะ
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
เฮ้ยมีงานอดิเรกแบบนั้นอยู่เลย
จริงสิ ถ้าลองมาจากทางนี้ เฮ้อ เฮ้ ทำไมถึงยังอยู่เหรอ ไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวมื้อเย็นหรอกเหรอ
พอดีลืมถามว่าอยากจะกินอะไรก็เลยกลับมานะพอดีวางมือถือทิ้งไว้อยู่ที่บ้านนะ
แล้วทำไมถึงไม่เคาะประตูเหรอ
ขอโทษนะพอดีลืม
งั้นเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรเหรอ
ฆ่าผมทีเถอะนะ
เอ๊ะเอ๊ะ พูดอะไรนะ
มาถูกเห็นด้วยสารรูปแบบนี้จะให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงกันเล่า วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่อยู่ด้วย ทั้งๆที่คิดว่าไม่เป็นไรแล้วแท้ๆนอกจากนี้คนที่มาเห็นยังเป็น <laughs> ฆ่าผมเถอะฆ่าผมเลยเถอะ
ใจเย็นก่อนสิเฮ้ย ถึงจะรู้สึกตกใจก็จริงแต่ไม่ว่าใครก็จะมีงานอดิเรกแปลกๆล่ะนะ
ก็ใช่นะสิ งานอดิเรกไง สวมชุดผู้หญิงแล้วก็เอาภาพลงใน เอส เอ็น เอส ยังไงเล่า ก็ที่โรงเรียนไม่มีใครพอจะเป็นคนที่ชวนทำอะไรแบบนี้ได้ดินะ ถ้าเปิดประเด็นด้วยความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแปลกๆก็จะโดนหาว่าเป็นพวกคลั่งเอาได้ แล้วคนที่จะเอาเรื่องที่ดูเป็นพวกโรคจิตแบบนี้ไปบอกกับคนอื่นก็ต้องเป็นผมด้วยนะ แต่ว่าทั้งๆที่พยายามไม่ให้ความลับแตกแล้วแท้ๆแต่ดัน อยากจะตายตอนนี้เลยจริงๆ
ไอหมอนี่พูดเยอะขนาดนี้เลยแฮะ แต่ถึงอย่างนั้น จากอย่างนั้นกลายมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
มองอะไรกันเล่า ไม่ว่ายังไงก็คงคิดว่าตัวผมน่ะมันดูน่าขยะแขยงใช่ไหมล่ะ เข้าใจแล้วจะฆ่าตัวตายแล้วล่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเรื่องแบบนั้นไม่ได้คิดไว้เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นน่ะพอดูแล้วมันน่ารักมากเลยนะ
ต่อให้ได้รับคำชมโกหกเอาอกเอาใจจากคนที่มีนิสัยร่าเริงแบบนั้นมันก็แค่สิ่งที่เกินความจำเป็นที่ไม่มีค่าอะไรเลยนั่นหรอนะ กับไอ้คนที่มันเคยชินกับการมองผู้หญิงร่าเริงเถอะก็ไม่คิดหรอกนะว่ามันจะมามองขยะแบบผมที่มาใส่ชุดผู้หญิงออกแนวนิสัยร่าเริงแล้วมาพูดว่าน่ารักแล้วนะ ผมนะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นถึงได้เกลียดคนที่ทำตัวร่าเริงยังไงล่ะ
ถึงที่พูดออกมาจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะแต่ก่อนอื่นเลย จะปล่อยให้มาตายที่นี่ไม่ได้น่ารักจริงๆนะ นี่นายไม่ได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของตัวเองมากเกินไปแล้วนะ ราวกับแร่ดิบที่ไม่รู้ว่าตัวเองคือเพชรที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนดั่งเทพธิดา
ยังจะมาพูดให้ฟังดูดีอยู่อีกเหรอ
เปล่าเลย ถ้าออกไปข้างนอกด้วยสภาพแบบนี้ล่ะก็ทุกคนจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่นอน ไม่ต้องใช้เครื่องสเกลเตอร์วัดพลังด้วยซ้ำจะต้องน่ารักกว่าไอดอลที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นอย่างแน่ที่สุด
คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใจง่ายชิบ เอ๊ะนี่มันไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอในฐานะพี่ชายเริ่มรู้สึกเป็นห่วงแล้วสิ
เออถ้าถ้างั้นช่วยบอกจุดน่ารักที่ดูเด่นๆให้หน่อยได้ไหมฮะ
เอ๊ะ ถึงจะบอกว่าตรงไหนก็เถอะ ดวงตาละมั้งเพราะปกติจะปกปิดมาไว้ตลอดเวลากันเลยไม่รู้มาก่อนเลยนะ ต่อหน้าน้องชายของตัวเองนี่เราพูดบ้าอะไรออกไปเนี่ย
นอกจากนี้ล่ะ
นอกจากนี้ เลยนะเจ้านี่ แต่จะว่าไปไหนๆก็มาถ่ายรูปกันหน่อยไหม
รูปถ่ายเหรอ เอาสิ ไม่ว่าจะเป็นท่าโพสแบบไหน request มาได้เลยไม่มีปัญหา
เจ้านี่เปลี่ยนอารมณ์กลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเอาดื้อๆเลยแฮะ
จริงด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยถ่ายมุมที่ถ่ายด้วยตัวเองไม่ได้ด้วยเลย เสร็จแล้วช่วยส่งรูปทั้งหมดมาให้ด้วยนะ
ตายแต่ว่าโชคดีแล้วล่ะนะที่ไม่ฆ่าตัวตาย สุดท้ายแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนเลยแฮะ โอ้ ภาพที่ฉันถ่ายไปงั้นเหรอ จากทั้งหมดนี่เป็นภาพที่น่ารักที่สุดเลยเอาไว้ด้วยนี่ไอเนี่ยหมายความว่าฉันถ่ายรูปออกมาสวยใช่ไหมะ
นั่นสินะ เพราะอย่างนั้น ไว้มาถ่ายด้วยกันอีกนะ พี่ชาย
เมื่อกี้
ผมขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะ
เอ้ยถึงจะดูออกไม่ง่ายไม่ซับซ้อนแต่สำหรับผมนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่คิดออกมาแบบนี้น้องชายของผมไม่น่ารักจริงๆหรือเปล่านะ